ค่ะยังมีเรื่องราวดีๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตัวจังหวัดเนี่ยมอบคัมภีร์เทศน์เฉลิมพระเกียรติ บทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมบารมีนะคะ ในอุพินนามัทธจระกถาค่ะ เฉลิมพระธรรมบารมีสมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวงนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านวิชวุฒิจินโตท่านก็ได้เป็นประธานในพิธีมอบคัมภีร์เทศน์เฉลิมพระเกียรติ บทพระธรรมเทศนาเฉลิมพระธรรมบารมีนะคะ ในอุพินนามัทธจระกถาเฉลิมพระธรรมบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราช ชนนีพันปีหลวงนะคะที่ศาลาการประเรียน วัดพัฒนาราม พระอารามหลวงกตังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยมีประธานสงฆ์เจ้าคณะภาค 16 เจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ และก็หัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะ
ครับผมพิธีนะครับประกอบด้วยนะครับประธานในพิธีก็ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วก็เปิดกล้วยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นก็ได้ถวายคัมภีร์แด่พระเจ้าคณะภาค 16 นะครับพระธรรมวิมลโมลีนะครับแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเพื่อนำไปมอบยังวัดต่างๆในจังหวัดนะครับเพื่อแสดงเผยแผ่ให้กับพุทธศาสนิกชนต่อไป
ค่ะ
นะครับโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับได้จัดทำคัมภีร์เทศนาเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้ไปรับมอบมานะครับเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาจำนวน364 เล่มนะครับ
แรมค่ะ
จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อถวายแด่เจ้าอาวาสทุกวัดในจังหวัดต่อไปครับ
ค่ะ
ครับ